ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีวางมาดดีเข้าไปดื่มกินในสถานบันเทิง พร้อมกับอวดอ้างว่าตนสามารถหาเงินได้วันละเป็นหมื่นบาท แต่สุดท้ายหลอกยืมเงินเจ้าของร้านเพื่อไปให้ทิปพนักงาน แล้วก็เชิดเงินไม่ยอมจ่ายค่าอาหารค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรี จับภาพชายสวมเสื้อสีขาวที่กำลังเล่นสนุกเกอร์อยู่ในร้าน โดยชายคนนี้นั่งดื่มกินอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆกับโต๊ะสนุกเกอร์ มีหญิงที่เป็นพนักงานในร้านนั่งอยู่ด้วย พอได้ทีก็ทำเนียนเดินออกจากร้านไปโดยไม่ได้รีบร้อนอะไร ยังหันหน้ามาคุยแล้วก็พยักหน้ากับหญิงสาวที่นั่งคอยอยู่ที่โต๊ะด้วย หญิงสาวที่นั่งอยู่ก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับมา แต่ว่าเขากลับเดินหายไปพร้อมกับเชิดค่าอาหารและบริการรวมๆกว่า 7,000 บาท รวมถึงได้ยืมเงินเจ้าของร้านไปทิปพนักงานอีก 4,000 บาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุเจ้าของสถานบันเทิงก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองพัทยาแล้วค่ะ
ก็ ไม่น่าสงสัยไม่มีอะไรน่าสงสัยนะคือเขาจะเฮฮาแล้วก็สนุก เล่นกับทุกคนเข้ากับทุกคนได้หมดเลย เขาจะคุยดีมาก เวลาเช็คบิลอ่ะคือเขาจะยังไม่เช็คแต่เขาออกไปโอเคแม่ผมขอไปเซเว่นซื้อของแป๊บหนึ่งนะแล้วผมจะกลับมาแต่พอเขาออกมาเขาเดินฝั่งตรงข้ามแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเลยก็คือไม่หันหลังกลับเลย
เข้ามานั่งสั่งดื่มคนเดียวก่อนแล้วก็มีผู้หญิงเข้าไปนั่งกับเขาเขาก็เลยเรียกให้คนนู้นคนนี้เข้ามาเขาก็สั่งดื่ม
อ่า
ตอนแรกเขาบอกว่าเขามีเงินมา20,000หรือ10,000อะไรแล้วเขาบอกว่าเขาไปซอยบัวขาวแล้วกราบให้เขาเข้า
เขากินหมดไปทั้งหมดกี่บาทที่ไม่ได้จ่ายเงิน
11,990
แล้วเห็นว่ายืมตังค์เราไปด้วย
ยืมตังค์ไป2,000เอาตังค์ไป2,000แล้วเขาก็บอกว่าไปซื้อบุหรี่
หลังจากนั้นค่ะตำรวจสายตรวจสภ.เมืองพัทยาก็ได้ไปควบคุมตัวชายที่ก่อเหตุ หลังจากหญิงสาวเจ้าของร้านสถานบันเทิง ตามไปเจอเจ้าตัวนั่งเล่นเกมอยู่ในร้านเกมแห่งหนึ่ง จึงนำตัวส่งสภ.เมืองพัทยา จากการพูดคุยชายหนุ่มก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง ผู้สื่อข่าวถามว่าไม่มีเงินแล้วทำไมถึงไปสั่งของกินเยอะแยะขนาดนั้น ชายหนุ่มไม่ตอบแต่บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ค่ะ
จริงเรากินจริงไง
กินจริงครับ
กินจริงสองร้านนี่ร้านหนึ่งหมื่นกว่าบาทอีกร้านหนึ่ง8-9 พันอย่างนั้นน่ะเหรอ
ครับ
กินด้วยยืมตังค์เขาด้วย ใช่ไหมเขาบอกว่างั้นนะ
อ่ะ ครับ
แล้วเรายอมรับไหมเนี่ยหรือไง
ก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ครับ
จะเราคิดว่าเดี๋ยวญาติพี่น้องเรามาจะ
อ่า
ชดใช้ค่าเสียหายให้
ใช่ครับตอนนี้กำลังติดต่อกับ ทางพี่อยู่ครับ
สำหรับคดีนี้ผู้เสียหายได้มีการไปแจ้งความแล้วก็ลงทุนตามจนเจอตัว ซึ่งผู้ก่อเหตุก็มาอยู่ที่โรงพักแล้ว ยอมรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง ผู้เสียหายเองก็มีหลักฐานพร้อม แต่พอตำรวจสอบปากคำเสร็จก็ได้ปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไป โดยตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า หลังจากนี้จะรวบรวมหลักฐานไปขอออกหมายเรียกให้ผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อหาในภายหลังค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ